โอเคครับ เราก็มาถึงหมู่บ้านปีล็อกกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านปีล็อกนะครับ มันจะมีป้ายนะครับ บ้าน โอ้ขอโทษทีบ้านอีต่องนะครับ หมู่บ้านอีต่องนะครับ ตำบลปิล็อกนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ในหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมไป ทีมงานนะครับ ที่มาด้วยกัน
ไปดูน้ำตกมาไปดูมาหรือยัง ไปตรงลานจอดฮอ
นี่นะครับ
มายังไงเนี่ยมายังไง ลานจอดฮอจอดรถเหรอ
อืม
มากี่คนมากี่คน ว่าจะไปไอ้นี่ไปหา
นี่นะครับ ข้างในหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักเหมือนกันนะครับ มีที่พักมีอาหารนะครับ รองรับ นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เข้ามานี่ก็มาดูกันได้นะครับ สนใจกินอะไรทานอะไรนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น อาหารนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารเหมือนกันนะครับ ก็ในหมู่บ้านก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีที่พักแล้วก็ร้านอาหารร้านค้านะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แต่เขาใช้ เครื่องปั่นไฟนะครับ ใช้แทนเนาะ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศ ขอบบ่อ หมู่บ้านอีต่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อบ่อน้ำที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ก็จะเป็น รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็ไว้ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางแบบนะครับ จุดตรงนู้นก็จะเป็น จุดเซลฟี่แล้วก็เขียนชื่อลงไปแล้วก็ปลูก ใส่ไม้นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ว่าครั้งหนึ่งเคยมา หมู่บ้านอีต่องนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หมู่บ้านอีต่องก็จะมีหมอก ทั่วฟ้าเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเหมือน เป็นเหมืองแร่นะครับผม เหมืองแร่นะ เหมืองแร่เก่า เขาก็จะสร้างตรงนี้เป็นสร้างที่พักไว้แต่ก่อนเนาะ แล้วก็ยุบตัวลงไปไม่มี ไม่มี ใครอยู่นะครับ แล้วก็เลยมา ดัดแปลงเป็นรีสอร์ทพักกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันเลยนะครับ นี่นะครับ ทางเข้าเหมืองปิล็อกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเหมืองปิล็อกกันเลยนะครับ นะครับ ก็จะมีสาวๆถ่ายรูปกันตรงหน้าเหมืองปิล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเหมืองกันเลยนะครับ นี่นะครับ ในเหมืองปิล็อกก็จะมี อ่า บ้าน อ่า แต่ก่อนนะครับ ที่เขาสร้างไว้นะครับ เนี่ย นะครับ ก็ จะเป็นเหมือนแบบว่า สร้างไว้แต่ก่อนแล้วก็ ไม่มีคนอยู่นะครับ แล้วก็มาบูรณะใหม่นะครับ ให้เป็นที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องจักรนะครับ ที่เขาใช้ ทำเหมืองนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ เอาไว้เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเองนะ ทำทำ
อุปกรณ์ที่เขาเอาไว้ทำเหมืองเมื่อก่อนขุดเหมือง
ทำแร่นะเอ้ยทำเหมืองขุดเหมืองแร่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทาง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเหมือนบังบังเกอร์ ที่ไว้ เออเหมือนเหมือนเหมือนประมาณนั้นอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนหลุมหลบภัยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนบังเกอร์อ่ะเหมือนของทหารอ่ะ
เนี่ยไงป้าย
อ๋อบังเกอร์นี่ไง อันนี้ก็จะมีนะครับ ทางที่จะไปนะครับ ว่า ทางนี้อันนี้จะเป็นเรื่องรับรองนะครับ อุปกรณ์ทำแร่ทำทำแร่อยู่นี้พัสดุ เหมืองแร่ก็อยู่นี้ อันนี้น้ำตกปิล็อกก็จะตรงไป นะครับลูกออก ลูกออกยักษ์นะครับ จะเห็นสะพานหินเรียงนะครับมันก็จะไปตามแผนที่นะครับก็เดี๋ยวเราไป ไปดูเลยจะไปไหนกันต่อนะครับไป อันนี้ก็จะเป็นทางนะครับทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่จอดรถนะครับอยู่ข้างบนนะครับแต่ก่อนจะเป็น เพราะว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นที่จอดฮอเนาะ
เขาบอกเป็นที่จอดฮอ
เออเป็นที่จอดฮอแล้วตอนนี้ก็เลย
ให้จอดรถ
เอามาเป็นที่จอดรถได้ก่อนนะ
เพราะว่าคนเยอะมาก
เพราะว่า อ่า คนเที่ยวนะครับเยอะเกินนะครับก็เลย ที่จอดไม่เพียงพอนะครับก็เลยมาจอดที่ ที่จอดฮอครับ แล้วตรง นี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นวัดนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูวัด ว่า เป็นวัด อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ยนะครับก็ข้างบนนะครับเดินขึ้นมาแล้วก็จะเป็น ลานนะครับลานกว้างๆตรงนี้นะครับโอ้โห แต่ก่อนเป็นที่กางเต็นท์ด้วยนะครับตรงนี้
ไป
แต่ก่อนเป็นที่กางเต็นท์ด้วยแล้วก็
ชมวิวกันปะเนี่ย
ให้มาเป็นที่จอดรถนะครับ นี่นะครับ วิวโคตรดีเลยนะครับ มองได้แบบว่า มองได้ทั่วเลย หมอกก็หนาแน่นนะครับ
วางรถลูกลูกลูก
บรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น โรงเรียนนะครับเพียงหลวงสามนะครับจะเป็นโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนของตชดหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูดิครับบรรยากาศ หมอกหนาๆโอ้โห ด้วยนะครับโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนอยู่ตรงนู้นนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับหมอกเยอะไปหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นวัด นะครับเป็นวัดของอ่าหมู่บ้านอีต่องนะครับผมอยู่อยู่นี้อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับผมนะ แล้วว่า
หนาวมากเย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นมากเลยนะครับผมก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับมืด มืดมากนะครับ ก็จะมีคนที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนู้นนะครับผม เขาก็มาถ่ายรูปกันตอนกลางคืนนะครับผม
โคมไฟโคมไฟ
เขาจะมีโคมไฟเขาจะมีโคมไฟให้นะครับหรือไปซื้อหรือเช่าอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ เขาก็จะมาถ่ายถ่ายรูปกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับเนี่ยเราก็จะมาตอนกลางคืนถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยครับผม อันนี้ก็มาแบบว่าถ่ายรูปกันนะครับ กลางสะพานอ่า
ใช่ไหม
บ่อ
แกมอง
บ่อของอีตองนะครับผมนี่ครับ
สะพานอยู่ฝั่งนี้ฝั่ง
อ่านี่นะครับโอ้โห
ฝั่งนี้ก็ห้อยป้าย
บรรยากาศนะครับตอน
เดียว
ตอนกลางคืนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ หมอกก็ลงหนานะครับผม ก็มีคนมาถ่ายรูปก็ตรงที่ว่า อ่าเขียนชื่อเขียน อะไรนะครับ แล้วก็ผูกกับ ไอตัวสะพานนะครับ จะเยอะหน่อยตรงนู้น ผมก็เลยไม่ไม่ไปตรงนั้นนะครับ ก็เลยมาตรงนี้แทน ตอนนี้ก็น่าก็มี สาวๆนะครับผม มาถ่ายรูปตรงนี้แทนนะครับผม เอ๊เป็นไงล่ะ
ยิ้มไม่จริงใจเลย
นี่คืออาหารเช้านะครับ สปาตังโก นี่ เนี่ยครับ แล้วคนกิน นี่อร่อยมาก นะครับ มาชิมกัน ไข่แดงร้อนๆนะครับ โอเคครับผม ทางขึ้นนะครับวันนี้ ทางขึ้นเนินช้างศึกนะครับ ทาง ตรงได้
โอ้โห เธออย่ามองฉันเธอมองทาง ว้าว มันไหวไหม
ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดจะเป็นจุดอ่า ชมวิว เนินช้างศึกนะครับผมจะนึกนานไปหน่อย <laughs> ดูบรรยากาศนะครับหมอก ตอนนี้คือหมอกอะครับ มันเยอะนะ มันมันจะมองไม่เห็น วิว อะไรเลยนะครับผมมันจะมองเป็นขาวๆไปหมดเลยนะครับ แต่บรรยากาศ รับรองครับดีมาก ดูดีครับ โอ้โห ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ จุดเช็คอินเนาะจุดเช็คอินของ อ่า เขาเนิน เนินช้างศึกนะครับผม ก็มา เช็คอินกันได้นะครับผม โอเคนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยมันเห็นท้องเห็นท้อง